หมู่บ้านหนองกระยาง ตั้งอยู่ในเขตป่าทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หมู่บ้านกลางป่าที่มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน กระท่อมซอมซ่อตั้งอยู่เป็นแนวขึ้นแซมในดงลึก ถึงจะอยู่ในป่าห่างไกลความเจริญ แต่ชาวบ้านป่าก็มีความเป็นอยู่ตามปกติสุขเรื่อยมา นับตั้งแต่บรรพบุรุษผู้เฒ่าผู้แก่โบราณ พากันอพยพมาตั้งรกรากปักฐานกันอยู่ที่นี่ โดยยึดอาชีพทำการเกษตรปลูกผลพืชไร่ ช่วยกันพลิกฟื้นผืนป่า ปลูกมันสำปะหลัง บ้างก็ปลูกผักฟักแฟง แต่เลยออกไปจากชายไร่เข้าไปนั้น คือป่าดงทึบที่อุดมสมบูรณ์เป็นป่าผืนใหญ่ ชาวบ้านหนองกระยางนั้น จึงไม่เพียงแต่หวังรายได้จากการทำไร่ปลูกผักนัก เพราะนอกจากราคาไม่แน่ไม่นอนแล้ว บางทีฝนฟ้าอากาศก็กลั่นแกล้งสารพัด ผู้คนส่วนใหญ่จึงหันไปหาของป่าออกมาขาย เพราะเป็นรายได้ที่ถือว่าดี ไม่ว่าจะเป็นเห็ดตามฤดูกาล หน่อไม้ ผักป่า เลยเรื่อยไปจนถึงสัตว์ป่าจากเล็กไปใหญ่ที่มีอยู่ชุกชุม แถมยังไม่ค่อยจะกลัวคนนัก ลุงนินคือหนึ่งในกลุ่มผู้ยึดอาชีพหาของป่าเป็นหลักมากกว่าการทำไร่ ซึ่งวันนั้นแกก็ได้สะพายปืนแก๊ปเดินเข้าป่าอย่างเช่นทุกๆวัน โดยมีไอ้น้อยหลานชายวัยสิบขวบติดตามไปด้วย การล้มสัตว์ใหญ่ของลุงนินนั้นนานๆจะมีครั้ง แต่หากเป็นพวกชะมดหมูป่าอีเห็น นับว่าแกแบกกลับออกมาจากป่าได้ทุกครั้งไป บ่ายมากแล้ว ลุงนินเร่งฝีเท้าตะโกนบอกไอ้น้อยที่อยู่ทางด้านหลังให้รีบตามแกให้ทัน ความรกทึบของป่านั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคของลุงนินเท่าไรนัก เพราะแกเดินลุยเดินฝ่าอยู่บ่อยครั้ง ผิดกับไอ้น้อยที่นานๆหน ลุงนินเองจะพาเข้ามาหากินในป่าด้วยสักที เพราะหวังได้เสี่ยมสอนวิชาป่าไปด้วยในตัว เลยจากป่าละเมาะเข้าสู่ดงทึบ เสียงเหล่าแมลงกรีดปีกันเซ็งแซ่ ฟังเพลินแต่นานไปก็กลับน่ารำคาญ เพราะมันร่ำร้องกันอยู่ไม่ขาด หน่อไม้ที่ผุดขึ้นอยู่ตามกอนั้นมีอยู่มากมาย ทั้งสองช่วยกันขุดกันหักจนเพลิน ไม่ทันไรก็ได้หน่อไม้สดกองพะเนิน โดยเฉพาะไอ้น้อยที่ตอนนี้ขุดเพลินจนเดินห่างออกมาจากลุงนินโดยไม่รู้ตัว ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่โดยไม่คิดอะไร เพราะเสียงสับหน่อไม้นั้นยังดังจับจับแว่วมาให้ได้ยิน แต่พอนานเข้าลุงนินเองเริ่มที่จะผุดคิดขึ้นได้จึงตะโกนเรียกหลานชายออกไปอย่างเป็นห่วง ไอ้น้อยเอ้ย ไอ้น้อย อยู่ไหน ลุงนินชะเง้อคอร้องเรียกออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับจากไอ้น้อยหลานชายเลยสักคำมีแต่เสียงหักกิ่งไม้กับเสียงขุดพื้นดินดังจับจับอยู่เช่นเคย จึงคิดไปว่าไอ้น้อยคงจะขุดหน่อไม้อยู่ไม่ไกลมากนัก จึงตะโกนออกไปอย่างห่วงๆอย่าไปไกลนักนะโว้ย ขุดไปอีกสักพักก็พอแค่นี้ก็แบกกลับไปไม่ไหวแล้ว สิ้นเสียงลุงนินเสียงขุดหน่อไม้นั้นก็เงียบผิดปกติ คงไม่มีอะไรมากกว่าคิดไปเองจึงจ้วงเสียมขุดหน่อไม้ต่อไปตามเดิมปากก็พูดพล่ามทำเพลงตามประสาแกไปเรื่อย แต่แปลกพอแกขุดหน่อไม้ดังจับจับอยู่นั้น เสียงที่คิดว่าเป็นไอ้น้อยขุดอยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นก็ดังจับจับมาพร้อมๆกัน แต่เมื่อแกหยุดเสียงนั้นก็หยุดตาม ทุกจังหวะเสียงนั้นดังตอบกลับมาเหมือนกับล้อเลียน เป็นแบบนี้ไปจนนานพักหนึ่ง แกเองเริ่มฉงนใจขึ้นมาทันทีเพราะถ้าเป็นไอ้น้อยมันก็ต้องมีผู้ตอบกลับมาบ้าง จึงป้องปากร้องออกไปอีกครั้ง ไอ้น้อย ไอ้น้อย ไอ้น้อยเอ้ย เสียงตอบกลับนั้นเงียบไปตามเคย อะไรของมันวะ แกพึมพำอย่างใจคอไม่ดี ไม่มีเสียงคนตอบกลับ ถ้าไม่ใช่ไอ้น้อยแล้วใครกันมาขุดหน่อไม้อยู่อีกกอตรงข้าม ด้วยความหนาทึบของกอไผ่ป่าจึงมองทะลุออกไปไม่เห็นอีกฝั่ง ไม่มีอะไรดีไปกว่าการปลดปืนแก๊ปออกมาจากป่า ค่อยๆเดินย่องไปข้างหน้าอย่างระวังทันที อะไรกัน คิดหลงว่าเป็นไอ้น้อย แถมยังคุยอยู่คนเดียวตั้งนาน แล้วมันเสียงใครกันมาขุดหน่อไม้อยู่ตรงนั้น แล้วไอ้น้อยล่ะ ลุงนินคิดไปต่างๆนานาเป็นห่วงหลานก็เป็นห่วง หรือนี่จะโดนผีหลอกกลางวันแสกๆด้วยความเจนป่าพอควรทำให้ตัวแกเองไม่ค่อยที่จะหวั่นไหวนักผีก็ผีเถอะถ้าเจอตัวเป็นๆมีหวังได้ยิงกันแน่ เป็นห่วงก็แต่ไอ้น้อยเท่านั้นแหละ ป่านนี้มันขุดหน่อไม้เพลินไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เสียงมันเงียบหายไปเลยจริงๆไม่มีแม้การเคลื่อนไหวใดๆจากที่เคยได้ยิน กำลังจะป้องปากร้องออกไปอีกครั้ง คราวนี้เสียงแครกครากก็ดังออกมาจากทางด้านหลัง ลุงนินรีบหันกลับไปมองทันที เป็นไอ้น้อยนั่นเองที่แหวกป่าออกมาจากทางด้านหลัง เจอตัวอะไรหรือลุง ไอ้น้อยร้องถามออกมาอย่างเหนื่อยหอบ เอ็งไปไหนมาวะไอ้น้อย ข้าก็นึกว่าเอ็งขุดหน่อไม้อยู่ตรงนั้น เอ้ยข้าเรียกตั้งนานทำไมไม่ตอบ โน่นฉันเดินไปขุดอยู่ฝั่งข้างหลังลุงโน่น ได้เห็ดโคนมาเยอะแยะเลยล่ะหน่อไม้ก็เยอะเต็มไปหมด แถมยังเจอฝูงหมูป่าเป็นสิบสิบตัวเลยแหละลุง เสียดายที่ฉันไม่มีปืน ไม่งั้นละก็คงได้ยิงกัน สิ้นเสียงไอ้น้อยลุงนินก็ลดปืนแก๊ปในมือลงอย่างหายห่วง แล้วนี่ลุงเห็นตัวอะไรหรือ เห็นจ้องปืนอยู่ตั้งนาน ลุงนินหันกลับไปดูตรงจุดนั้นอีกครั้งก่อนจะหันกลับมาตอบเบาๆ ไม่มีอะไรหรอก สงสัยเป็นหมูป่ามาหากินแถวนี้ละมั่ง ไปกันเถอะจะมืดค่ำเอาเสียก่อน ลุงนินตอบออกไปอย่างนั้นเพราะไม่อยากให้หลานชายคิดกลัวไปกันใหญ่ ทั้งๆที่ในใจคิดไว้แล้วว่าโดนผีหลอก เออ ว่าแต่ว่า เอ็งเห็นหมูป่าที่ไหนหรอกหรือ เยอะแยะขนาดนั้น ลุงนินถามอย่างสนใจไอ้น้อยรีบชี้มือไปทางต้นไทรต้นหนึ่งทันที ทางโน้นน่ะลุงเดินข้ามเนินไปนี่ก็ถึง ป่านนี้มันหนีกันหมดแล้วมั้ง ไหนเอ็งพาข้าไปดูที ไอ้น้อยปลดวางกระจุใส่หน่อไม้ที่แบกไว้บนบ่าลงกับพื้นแล้วนำทางลุงนินไปทันที ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาที ผ่านป่าไผ่ลัดเลาะลงเนินออกมาหน่อยเดียวก็มาโผล่พ้นทางด่านสัตว์ที่ใช้สัญจรกันไปมา เบื้องหน้าเป็นลานกว้างเละเทะไปด้วยโคลนตม มีน้ำขังนองอยู่เป็นช่วงๆรอยเท้าสัตว์นานาพากันย่ำไว้สับสน นี่มันดินโป่ง มันไม่แปลกหรอกที่เองจะเห็นหมูป่าเยอะขนาดนั้น อย่าว่าแต่หมูป่าเลยไอ้หลาน เก้งกวางก็ต้องมาให้เห็นตัวบ้าง ลุงนินบอกกับหลานอย่างตื่นเต้น และจะทำยังไงจะได้เห็นตัวมันบ้างล่ะลุง ไอ้น้อยถามเพราะตัวมันเองก็เคยแต่ได้ยินถึงความใหญ่โตที่เขาพูดกันเลยอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับออกไปแล้วกัน หมายความว่ายังไงหรือลุง ไอ้น้อยสงสัย ข้าจะลองนั่งห้างดูสักคืน เอ็งอยากจะเห็นเก้งเห็นกวางไม่ใช่หรือ ลุงนินบอกหลานพร้อมๆกับการแหงนหน้าขึ้นไปบนต้นมะค่าใหญ่ต้นหนึ่ง ที่แผ่กิ่งก้านสาขามีคาคบเหมาะที่จะขัดห้างนั่งได้อย่างดี ไอ้น้อยได้ยินดังนั้นยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เพราะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะได้นั่งส่องสัตว์บนห้างสูง บ่ายคล้อยลงไปมากแล้วสองชายลุงกับหลานช่วยกันตัดไม้ไผ่ลำพอดีเหมาะมาผูกมัดเป็นลูกห้าง ลุงนินขมักเขม้นรีบขัดไม้ไผ่ไว้กับคาคบเพื่อแข่งกับเวลาที่จวนจะมืดลง ส่วนไอ้น้อยเองก็คอยยื่นลำไม้ไผ่ส่งให้อยู่ด้านล่าง ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมง ห้างที่จะรองรับสองพรานใหญ่ก็เสร็จสมบูรณ์ บรรยากาศในป่าเริ่มโพล้เพล้อ่อนแสงลงทุกที เสียงหรีดริ่งเรไรระเบงแซงแซ่ขึ้นดังกว่าเก่า ลุงนินสำรวจอาวุธประจำกายบรรจุอัดดินปืนยัดลูกโดดเข้าไปในรังเพลิง เมื่อเช็คความพร้อมเรียบร้อยดีแล้วก็ปีนป่ายขึ้นห้าง พร้อมกับไอ้น้อยที่ตามขึ้นมาทีหลัง นกกาที่ร้องกันเจี๊ยวจ้าวอยู่เมื่อครู่ก็กลับเข้ารังนอนเงียบเสียงกันไปแล้ว รอบตัวมีแต่ความมืดมิดปกคลุมไปทั่วป่า ไม่ว่าจะเจออะไร เห็นอะไร หรือได้ยินเสียงอะไร ห้ามทักห้ามท้วงนะไอ้น้อย ไอ้น้อยพยักหน้าแทนคำตอบ เหมือนจะเข้าใจในคำสอนของลุงนิน แรกๆไอ้น้อยก็ตื่นเต้นน่าสนุก แต่พอเห็นความมืดในค่ำคืนกลางป่าเปลี่ยวอย่างนี้ ความรู้สึกก็เปลี่ยนจากหน้าเป็นหลังทันที เนื่องจากบรรยากาศนั้นผิดกับกลางวันลิบลับ จากหกโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่ม ป่ารอบตัวก็ไม่ได้เงียบสนิทนัก นอกจากพวกแมลงกรีดปีกแล้ว ป่าเบื้องล่างก็เหมือนจะมีสิ่งมีชีวิต เดินแหวกป่าแหวกพงเสียงดังสวบสาบอยู่ตลอดเวลา ทำให้ต้องคอยระแวงหูชะเง้อดูตามที่มาของเสียงอยู่ตลอด ถามจริงๆลุงเคยนั่งห้างแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว ไอ้น้อยกระซิบถามขึ้นมาเบาๆ เท่าที่จำได้ก็สามสี่ครั้ง แต่ไม่ได้เข้ามาลึกขนาดนี้ เมื่อก่อนนะแถวชายป่าใกล้หมู่บ้านก็เหลือเฟือ แล้วเคยเจอเสือบ้างไหม ไอ้น้อยถามเพราะกลัวแต่อยากรู้ เฮ้ย อยู่กลางป่าอย่าพูดถึงเสือสิวะ ป่าใหญ่ดงลึกขนาดนี้มันจะไม่มีได้ยังไง ดึกมากแล้ว ถ้าเอ็งง่วงไม่ไหวก็หลับได้ตามสบาย ขาดคำที่ลุงนินพูดจบ เสียงคำรามกระหึ่มก็ลอยลั่นดงมาจากอีกฟากหนึ่ง เหมือนเจ้าป่าจะรับรู้ว่ากำลังถูกนินทา พูดยังไม่ทันขาดคำ เอ็งง่วงก็นอนเลย ดึกมากแล้ว อากาศเริ่มเย็นลง ไอ้น้อยที่คงคิดว่าเป็นเรื่องสนุก แต่หาใช่อย่างที่คิด เพราะนอกจากจะนั่งคุดคู้แล้วยังต้องมาทนกับความเยือกเย็นกลางป่า แค่คิดก็ทรมานสิ้นดี ไม่นานมันก็เงียบเสียงไปคงจะหลับจริงๆ แต่เพียงชั่วครู่ ลุงนินก็เห็นสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับป่ารอบตัว จู่ๆเจ้านกแสกผีก็ร้องแควกแควกขึ้นมา เสียงของมันฟังแล้วชวนขนลุก อะไรไม่ร้ายเท่า กลิ่นเหม็นเน่าอะไรสักอย่างลอยมากระทบจมูกอย่างแรง ปืนแก๊ปยังถูกกระชับไว้ในมือไม่ยอมห่าง เวลานั้นล่วงเข้าไปเที่ยงคืนกว่าแล้ว ยังไม่มีสัตว์ป่าแวะเวียนลงมากินดินโป่งอย่างที่คิดไว้ นอกจากกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากลอยมาจนคลื่นเหียน ลุงนินอดแปลกใจไม่ได้ เพราะตอนหัวค่ำก็ไม่เห็นจะมีกลิ่นหรือซากอะไรตายอยู่บริเวณนี้ ตอนนี้เหมือนกับนั่งพรรณนาป่าอยู่เพียงลำพัง เพราะเหลือบไปดูไอ้น้อยก็หลับสนิทไม่รู้เรื่อง แต่แล้วลุงนินก็ต้องสะดุ้งจนตัวเย็นเฉียบเมื่อได้ยินเสียงเหมือนใครคนใดคนหนึ่ง ร้องไห้คร่ำครวญมาจากในดงอีกฟากหนึ่ง ใครกันกลางป่ากลางดงแบบนี้คงไม่ใช่คนเป็นแน่ แม้จะกลัวแต่ก็ยังพอมีสติ ปืนแก๊ปยังอยู่ในท่าเตรียมยิงตลอดเวลา ตอนนี้ภาวนาขออย่าให้หลานชายตื่นขึ้นมาตอนนี้เลย เพราะคนไม่เคยป่าอย่างไอ้น้อย ได้เจออะไรแบบนี้เห็นทีต้องสติแตกเป็นแน่ เสียงเหมือนคนร้องไห้นั้นดังแว่วใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่แล้วก็มาหยุดเงียบเสียงอยู่ตรงป่าข่อยด้านหน้า ไม่นานมากนักจากแสงนวลนวลสลัวของดวงจันทร์นั้น ลุงนินเองคงตาไม่ฝาดแน่ เมื่อเห็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง เดินตะคุ่มตะคุ่มออกมาจากแนวป่า จากแสงสลัวของดวงจันทร์นั้น ลุงนินเริ่มเห็นถนัดว่ามันคือหมูป่าตัวเคือง เดินเรื่อยเข้ามาทางห้างที่นั่งอยู่ ปืนที่อยู่ในท่าเตรียมยิงอยู่แล้วถูกกระชับไว้แน่นกว่าเดิม กะว่ารอให้ระยะยิงนั้นใกล้เข้ามากว่านี้อีกหน่อย เป้าหมายนั้นเคลื่อนที่เข้ามาอย่างช้าๆจนเกือบจะถึงห้างเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น แต่แล้ว ลุงนินก็ถึงกับตาเหลือกตัวเย็นเฉียบขนลุกชันไปทั้งตัว ก็ไอหมูที่เห็นอยู่เมื่อครู่ บัดนี้ไฉนมันกลับกลายร่างเป็นผีหัวขาดไปเสียดื้อๆท่ามกลางแสงของดวงจันทร์ร่างเป็นมนุษย์ไม่มีศีรษะนั้นเดินใกล้เข้ามาจนถึงต้นไม้ที่ผูกห้างอยู่ อากาศในป่าที่เยือกเย็นแต่กลับทำให้ลุงนินเหงื่อชุ่มไปทั้งตัว ผีหัวขาดตนนั้นเดินลอดห้างไปอย่างช้าๆตอนนี้ลุงนินเองเหมือนกับเป็นตะคริวไปทั้งตัว นิ้วชี้ที่อยู่ในโกร่งไกไม่สามารถทำงานได้เลย ได้แต่นั่งตัวเกร็งกลั้นลมหายใจไว้นานแสนนาน ก่อนร่างประหลาดนั้นจะค่อยๆเดินหายวับเข้าไปทางต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ลุงนินผ่อนลมหายใจออกอย่างแผ่วเบาคิดในใจว่าโป่งนี้ช่างเฮี้ยนเสียจริงๆเสียงน้ำค้างหล่นกระทบใบไม้ดังเปาะแปะ ไอ้น้อยขยับตัวตื่นขึ้นมางัวเงีย เสียงไก่ป่าเริ่มส่งเสียงขานรับกันทั้งใกล้และไกล บอกเวลาว่ารุ่งเช้าใกล้มาเยือนแล้ว คิดในใจว่าดีนะที่ไอ้น้อยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่อย่างนั้นคงต้องสติแตกไปหลายวัน เจออะไรเข้าบ้างไหมลุง เจอสิเจอดีด้วย ไปเก็บสัมภาระรีบกลับกันดีกว่าไม่ไหวไม่ไหว ลุงนินตอบแบบหยาดๆปล่อยให้ไอ้น้อยทำหน้างงอย่างไม่เข้าใจ แสงสว่างเริ่มมาเยือน ลุงนินกับหลานชายก็พากันปีนป่ายลงจากห้างในทันที ก่อนกลับลุงนินยังอดชำเลืองสายตาไปมองต้นยางใหญ่ต้นนั้นไม่ได้ คิดแล้วขนลุกไม่หาย เมื่อผีหัวขาดตนนั้นเดินหายเข้าไปในต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นอย่างน่าประหลาด